วันนี้พรฟ้าจะมีเทคนิคการแต่งหน้าเร็วๆ รวดเร็วแต่สวยเป๊ะปังมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่ดวงตาของเราเลยค่ะ ดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ใช้สีละมุนละมุนแล้วก็มี glitter ตรงเปลือกตาเพิ่มลูกเล่นนิดนึงค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้นิ้วนางของเรานะคะ แต้มลงไปบริเวณเปลือกตาแบบนี้ค่ะ ทาไปเลยนะคะ แนะนำว่าให้เริ่มทาจากกลางตาแล้วค่อยเบนออกค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆถูไปนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยแบบนี้ค่ะ เกลี่ยออกไปเลย ตึ๊ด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  แค่นี้เราก็จะได้สีตาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเอง แล้วก็เพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงด้วย glitter นะคะ เราก็ใส่ glitter ไปตรงบริเวณกลางตาแบบนี้ค่ะ เพิ่มความวิ้งวังให้กับดวงตาของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาด้วยคิ้วคือมงกุฎของหน้าค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ อยากเขียนคิ้วธรรมชาติ เริ่มจากกลางคิ้ว แล้วก็ระบายมาที่หัวคิ้วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเพิ่มความเข้มนิดนึงตรงบริเวณช่วงตั้งแต่กลางคิ้วไปจนถึงปลายคิ้วค่ะ นี่แค่นี้เราก็ได้โครงคิ้วแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็มาจบด้วยมาสคาร่าคิ้วค่ะ เพื่อให้ขนคิ้วของเราเนี่ยเรียงเส้นสวยนั่นเองค่ะ ปัดจากหัวคิ้วแล้วค่อยๆไล่ layer ลงไปนะคะ คิ้วอุยสะใจด้วยมาสคาร่าคิ้วแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะเรามาจบกันที่ปากนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็จะแตะตรงที่บริเวณลิปแบบนี้นะคะ แตะแค่บริเวณกลางปากค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นเม้มเล็กน้อย แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันเข้มเกินไปนะคะ แล้วอยากให้ปากของเราดูจุยซี่แล้วก็มีความอวบอิ่มเล็กน้อยนะคะ ใช้นิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ ในการแตะและเบนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ทริคแต่งหน้าภายในเวลาอันจำกัด รับรองว่าแต่งได้ทั้งที่บ้านแล้วก็แต่งได้บนรถ สำหรับไปทำงานเนี่ยรับรองว่าถึงที่ทำงานปุ๊บสวยเป๊ะปังค่ะ